สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ วันนี้นะครับเรามาส่องพระหลวงพ่อพัฒน์กันดีกว่าทุกคน นี่เลยครับชื่อรุ่น เศรษฐีชนะจนปี63นะครับกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนครับ นี่ไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับแต่เหรียญค่อนข้าง จะสวยไป ไม่ต้องร้องรำทำเพลงเรามาดูเหรียญแรกก่อนนะครับนี่ เหรียญแรกก็โคตรสุดแล้วทุกคน นี่เหมือนไทเทไหม จะเรียกว่าทองทิพย์ผิวลุ้งได้หรือเปล่าทุกคนครับ นี่ลงยาเต็มสูบจะเรียกว่ายังไงดีอะทุกคนเหรียญนี้ นี่ทองทิพย์ผิวลุ้งหรือว่า เนื้อไทเท นะครับเรามาส่องดูความสวยงามกันเลยดีกว่า ว้าวทุกคน โคตรเฟี้ยวเลยทุกคนครับ นี่ด้านข้างก็จะเป็นมังกร นะครับนี่องค์หลวงปู่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับในปี63ที่จัดทำมาได้สวยนะครับที่ระลึกสร้างศาลา100 ปีปี63นะครับเป็นเหรียญนั่งพาน โคตรเฟี้ยวเลยทุกคน นี่เรามาดูด้านหลังครับ ก็จะมีไก่แจ้2ตัว นะครับพร้อมยันนะครับรุ่นเศรษฐีชนะจน เลขอะไรเนี่ย1998นะครับ นี่ทุกคนรุ่นนี้ต้องพึ่งใบรายการนะครับไม่ได้เขียนเนื้อมาให้ ถือว่ายันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะทุกคนนะ นี่ครับ สวยนะครับเหรียญปี63นี่ค่อนข้างจะ ทำออกมาได้ดูดีเลย นะครับ นี่ทุกคน นั่งพานหลวงพ่อพัฒน์ นี่ชัดๆกันไปเลย รีวิวเหรียญแรกผ่านไปนะครับ มาดูเหรียญ ที่สองครับเนื้อชนวนลงยาแดง นะครับชนวนหรือเปล่าหรือทองทิพย์ซาตินเนี่ยทุกคนปวดหัวหมดแล้วครับเนื้อมันคล้ายกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นทองทิพย์ซาตินแล้วกัน นะครับลงยาแดง นะครับรายละเอียดประมาณนี้เลย นี่ครับ ถือว่าสวยนะครับเลข1695 1295นะทุกคน ก็รายละเอียด ของเหรียญก็จะประมาณนี้ครับ นี่มังกรเห็นไหมครับนี่มังกรอยู่ด้านข้างนะครับ ก็ถือว่าทำได้คมนะ นี่เราจะรีวิวกันไปเป็นรุ่นๆเลยนะครับนี่ครับ สวยนะครับสวย ท่านใดมีเก็บอยู่บ้างครับปี63นะครับผ่านมา3ปี โอ้โหยันก็เนียนมากครับนี่ทุกคน ดูไก่ครับคมหรือเปล่าโอ้โหไก่นี่เล็บโคตรคมเลยทุกคน นี่เล็บนี่คมมากนะครับน่าจะเก๊รุ่นนี้ก็เก๊ไม่เหมือนนะครับดูขนไก่ดูปีกไก่นะ นี่ทุกคน นี่ ไม่ว่าจะเรียกกันไก่แต้ไก่เจี้ยไก่เตี้ยหรือไก่แจ้นะครับก็แล้วแต่เรียกเนาะ นี่ครับน่าจะเป็นเนื้อ ทองทิพย์ ซาติน ดูงานลงยานิดนึงนะครับทุกคน ไม่เลอะนะครับเลอะนิดหน่อยก็ถือว่าไม่เลอะนะ นี่คือเหรียญที่2นะครับ นี่ ไปเราไปดูเหรียญที่3ครับ นี่ เนื้อทองทิพย์นะครับหน้ากากน่าจะเป็นเงินหรือเปล่าหรือว่าหน้ากากอัปปาก้าแต่โดยมากแล้วน่าจะเป็นหน้ากากอัปปาก้านะครับ นี่คืองานหน้ากากครับ มังกรเล็บก็คมนะครับรุ่นนี้ รายละเอียดค่อนข้างจะดีนะครับเหรียญหนามากนะทุกคน รุ่นนี้เหรียญหนามากครับ ดูเลขอะไรครับมีเลขตองบ้างหรือเปล่า857นะครับดูไก่นะครับทุกเหรียญจะคมจัดเลยนะทุกคนดูดิ ดูเท้าไก่ดิครับ นี่ หางไก่นี่โอ้โหอย่างคมเลยทุกคนปลายหางอ่ะ โอ้โห ยันก็มาเป็นแท่งเป็นแท่งเลยทุกคนไม่ใช่ไอติมนะครับ นี่ดูยัน โอ้โหส่องแล้วสบายใจครับเจอพระแบบคมๆเนียนๆแบบนี้นะทุกคน นี่งานหน้ากากก็สวยไม่แพ้งานปกตินะครับ นี่จมูกโด่งๆเลย นะครับมิติของเหรียญ นะครับอยากให้เพื่อนๆได้รับชมตรงขอบแล้วกัน นะครับเป็นเหรียญค่อนข้างจะใหญ่นะครับค่อนข้างจะใหญ่นิดนึง นะครับไปเรามาดูเหรียญถัดไป เหรียญนี้น่าจะเป็นอะไรครับนี่ซาตินอีกแล้วเหรอครับนี่ทองทิพย์ซาติน เพียวนะครับ งานหน้ากาก งานเพียวนี่ผมชอบมากเลยนะครับทุกคน งานเพียวๆคือถ้าไม่ลงยานะครับมีใครชอบเหมือนผมหรือเปล่า นี่ คือทำมาได้เนียนนะครับไฟหลวงพ่อก็ทำมาได้เนียนมากนะครับเราจะส่องกันได้ดูทุกมิติ นี่ดูตัวอักษรก็ถือว่าเป็นแท่งเป็นแท่งเนาะ เอกลักษณ์ในด้านหลังนี่ไก่เลยนะครับเล็บคมมาก นะครับ มิติของตัวอักษรก็ทำได้ สวย นะครับ นี่ดูเหรียญหนาๆเลยนะทุกคน พี่ๆชอบ เหรียญนี้ไหมครับชอบเหรียญไหนบ้างครับหรือสีอะไรครับหรือใครมีเก็บสะสมบ้างครับ นี่ ให้ดู พี่ๆคิดดูครับโคตรเฟี้ยวอะทุกคน นี่ ไม่ว่าจะเป็นงานหน้ากาก งานไม่หน้ากากนี่ วิบวับจับตาเลยทุกคน โอ้โหเปรียบเทียบปอนต่อปอน นะครับ พี่ๆต้องเลือกเก็บ ประเภทที่งานสวยงามไว้ก่อนนะเพราะว่าหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยทำมาหลายรุ่นมากครับ แต่ถ้าสายเก็บเนี่ยต้องเก็บ ถ้าไม่หวังกำไรนะ หนึ่งเก็บเรื่องสวยนะพี่ เก็บเรื่องสวยก่อนเลยนะครับ เรื่องอื่นค่อยว่ากันนี่ครับ นี่เป็นเหรียญนั่งพานที่ค่อนข้างจะสวยนะทุกคนงานลงยาก็ค่อนข้างเนียนนะครับนี่ดูครับ นี่ โอเคนะครับพี่ๆครับก็ เจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ รีวิวกันพอแค่นี้เราไปดูนะครับว่าหลังจากคลิปนี้มีรุ่นไหนมารีวิวนะครับหลวงพ่อพัฒน์หรือว่าหลวงพ่ออย่างอื่นก็แล้วแต่ โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ